อ่ะนะคะสิ่งที่เรานะ สิ่งที่เราแคร์ที่สุดนะคะ เอฟ ซี คนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ เอฟ ซี แค่นั้นพอนะคะรักกันค่ะพี่นัทจ้านะคะโอ้ยนะผัวทำข้าวให้กินแต่เช้าเลยนะโอ้ยอาทิตย์โทษนะคะมีกับข้าวกินนะคะ ใช่นะ พี่เพชรก็ทำคลิปนะคะฝากดูคลิปพี่เพชรด้วยเด้อนะคะ กินข้าวกินข้าว ใช่อยู่มอมอแม่แม่นะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะอย่ารอดผ้ากันเด้อเข้ามากดไลค์ให้หน่อยเด้อนะคะ สามสลึงก็คือสามสลึงนะคะพี่นัทจะพาทีมสามสลึงมักม่วนมักฮามักสนุกกันต่อไปนะคะ เอฟ ซี เนาะเราก็จะทำนะวิถีบ้านๆขึ้นอีแต๊กนะคะช่วยพี่นกปลูกมันกันละค่ะ เอฟ ซี นะต่อไปนี้นะคะเราจะเจอความบันเทิงกันนะคะเนาะทำคลิปเด็กสามนอนะคะโอเค
อืม
นะคะข้าวเหนียวนะคะกินข้าวกันเด้อ เอฟ ซีเด้อนะมาเด้อนะคะเราก็
มาเด้อ
ต่อไปนี้เราก็จะไปช่วยนะพ่อนั่งขำหัวทิ่มหัวตำนะคะ เอฟ ซี ลูกจะไปช่วยทำมันนะคะ เอฟ ซี เนาะเราจะขึ้นรถอีแต๊กนะคะเราจะไปใช้วิถีชีวิตนะคะบ้านบ้านของเราที่สุดนะคะ เอฟ ซี เนาะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ เราไม่ต้องขายชีวิตใครแล้วนะคะ เอฟ ซี เราจะถ่ายทอดชีวิตตัวเราเองนี่แหละให้ เอฟ ซี ดูนะคะต่อไปนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ อืม ใช่ถูกต้องแม่มารีนะคะคนที่เข้ามาตรงนี้กับหนูคนแรกที่หนูกอดคอนะคะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาคือหนูนานะคะ เอฟ ซี โอเคนะคะอย่ามาจอบกันเด้อกดไลค์เด้อ อืมปลูกผักกินโอเคหาน้ำก่อนก่อนที่จะปลูกผัก อืม อืม ผักมี อันนี้ไข่มดแดงเมื่อวาน มันติดพริกอ่ะ โอ้พี่โถกินข้าวแล้วพี่โถเห็นแม่กินข้าวพี่โถกินมั่งเลย พี่โถเอ้ยตัวแดงให้
อ่าก็เพื่อนกันก็อยู่นี่แหละ
พี่โถว่าจะรอกินกับคนมากินข้าวกัน
เพื่อนอยู่ด้วยกัน
ขอบคุณค่ะเพื่อนอยู่ด้วยกันนะ
ตัวได้มีเพื่อน
อ๋อ ไม่หรอก โถอยู่นี่ เอฟ ซี นั่งอยู่ข้างๆอยู่พี่โถเนี่ยกินข้าวอยู่เนี่ย ป้าป้าน้อยขอบคุณมากครับ ลูกก็จะกินข้าวโอ้ยแม่ก็จะกินข้าว เอฟ ซี ลูกก็จะกินแม่ก็จะกินเอา เอาไป เอาสิอ้าปาก เออไป แม่ก็จะกินลูกก็จะกินเว้ย ไป
อืมพระเจ้าอุ่นข้าวเหนียวมา
อืมร้อนแล้ว
ตัวไหนครับบ่
อ่อน นี่หนูมีแล้ว เจ็บเด้ กินข้าวเด้อ เฝ้าแม่ กลัวแม่หาย
อันนี้ลาบ
อืม
ลาบคั่ว
อืม พวก